ถามว่าในแต่ละจักรวาลก็มีพระพุทธเจ้าอยู่บังเกิดขึ้นในแต่ละที่ แล้วก็มีมนุษย์ก็ดี มีสัตว์อะไรก็ดี ที่นี้เขาถามว่า นิพพานนี้เป็นที่เดียวกันไหม นรกเป็นที่เดียวกันไหม แล้วสวรรค์พรหมอะไรอย่างนี้ อยู่ที่เดียวกันไหม ในขณะที่ว่าในแต่ละจักรวาลมันก็แยกกันออกไป แต่ว่าเมื่อไปอยู่ที่ที่ไม่ใช่เมืองมนุษย์ เมื่อบรรลุธรรมแล้วไปนิพพาน มันเป็นที่เดียวกันหรือเปล่าอย่างนี้ แล้วนรกมันเป็นที่เดียวกันหรือเปล่าในแต่ละจักรวาล หลวงปู่ตอบว่า โยมต้องเข้าใจว่า ไม่ว่าจะอยู่จักรวาลหรือกาแล็กซี่ไหน ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะอยู่อุบัติมาที่โลกใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นบริวารของโลกธาตุทั้งนั้น แล้วว่านิพพานในกระแสจิตที่คนประพฤติปฏิบัติในพรหมจรรย์อยู่ นรกก็ดี สวรรค์ก็ดี เมื่อเขาปฏิบัติไปในทางเดียวกัน มันย่อมไปถึงจุดหมายเดียวกัน ความชั่วคนชั่ว เมื่อทำความชั่ว มันก็ต้องไปสู่จุดหมายเดียวกัน ไม่มีที่อื่นที่จะไป นั่นสวรรค์นรกก็ดี นิพพานก็ดี มันก็เป็นที่ที่เดียวกัน เมื่อมีคนตั้งใจหรือปรารถนาที่จะไป แต่ถ้าโยมไปคนละทางแสดงว่าเป็นคนละที่กัน ถ้าโยมปรารถนาการพ้นทุกข์ ไม่เกิด ไม่เจ็บ ไม่ตาย นั่นเรียกว่านิพพาน ย่อมไปที่เดียวกันหมด ดังนั้นในห้วงแห่งจักรวาล ไม่ว่ามันจะมีกี่แสนจักรวาลพิภพ คือภพมันซ้อนกันอยู่ คำว่าซ้อนกันอยู่ ถามว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันหรือไม่ มันอยู่ในระนาบเดียวกัน อยู่ในเส้นศูนย์สูตรเดียวกัน หรือเรียกว่าอยู่ในจักรวาลเดียวกันนั่นเอง มันไม่ใช่ว่าจะออกนอกจักรวาลพิภพไปได้ นั่นก็หมายถึงว่ากฎแห่งกรรม แรงเหวี่ยงของโลก แรงโน้มถ่วงก็ดี ในบุญและบาปไม่สามารถออกไปได้ ที่จะออกไปได้ก็คือการออกจากสมมุติบัญญัติ คนที่ยังออกจากสมมุติบัญญัติไม่ได้ ยังไม่พ้นเวียนว่ายตายเกิด ยังไม่พ้นจักรวาลพิภพได้ ก็ยังมีภพ ยังมีจักรวาลต้องให้เกิดอยู่ ไม่ว่าโยมไม่เกิดในโลกนี้ โยมก็ต้องไปเกิดโลกอื่น คำว่าเกิดก็คือตัวทุกข์อยู่ร่ำไป โยมก็ต้องรอวันตายอยู่อย่างนี้ รอพระพุทธเจ้ามาอุบัติเกิดขึ้น มาตรัสรู้ และประกาศธรรมให้โยมนั้นได้เจริญรอยตามได้พิจารณาได้ปฏิบัติ แล้วถ้าโยมเกิดมาว่างเว้นจากศาสนาเล่าจะเป็นอย่างไร โลกใดจักรวาลใดชาติใดยุคใด ที่เกิดมาแล้วว่างเว้นจากศาสนาเขาเรียกว่ายุคทมิฬ คนทั้งหลายจะขาดศีลขาดธรรมจะเข่นฆ่าเหมือนผักเหมือนปลา โยมลองพิจารณาสิว่าขณะนี้ยังมีศีลมีธรรม โยมยังเดือดร้อน สมณชีพราหมณ์ยังเดือดร้อนทุกเข็ญขนาดนี้แล้วลองไม่มีศาสนาไม่มีศีลเยียวยา จะรักษาจะเป็นอย่างไร โยมอยู่ได้ไหม ตอนนี้ขณะนี้ผู้ถือศีลถือพรหมจรรย์ประพฤติปฏิบัติธรรมวัดวาอารามมันจึงเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า เมื่อมันเข้าถึงกลางกลียุคแล้วนี่แล เข้าถึงได้บอกว่าเมื่อนั้นแลโลกนี้มันเข้าถึงความเสื่อม หรือเรียกว่าเข้าถึงความวิบัติ เพราะว่าศีลนั้นธรรมนั้นมันเริ่มเสื่อมเริ่มวิบัติคนไม่ค่อยตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม ธรรมก็เอาธรรมจอมปลอมเรียกว่าจาบจ้วงในธรรม ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามรอยธรรมอย่างจริงจังอย่างนี้แล้วไซ ศีลมันก็เลยเสื่อม ดังนั้นเมื่อมันเสื่อมอย่างนี้มันจึงเรียกว่าโลกมันก็เริ่มทรุดลงเอียงลง พอมันหนักแล้วแต่ก่อนที่มันหมุนปกติโคจรปกติเดี๋ยวนี้มันเริ่มหนักแล้วมันก็จะช้าลงไหม ตอนที่โยมเดินไปโดยที่โยมไม่มีของที่แบกที่เป็นสัมภาระโยมเดินเร็วไหม พอถ้าโยมถือของหนักขึ้นหนักขึ้นโยมจะเดินเร็วได้ไหมเหมือนเดิมไหม โลกใบนี้เป็นเช่นเดียวกันแบบนั้นมันจะช้าลงช้าลงจนมันอ่อนล้าแล้วมันก็จะหยุด ตอนในขณะที่มันหยุดนั่นแลทุกอย่างในสรรพสิ่งในโลกนี้จะแปรปรวนทั้งหมด เหมือนว่าโยมหยุดหายใจไปแค่สิบนาทีโยมเป็นอย่างไรตายไหมอะไรตายบ้างแกนสมองโยมตายไหมแกนโลกมีปัญหาเอียงเป็นองศา แค่องศาเดียวก็เกิดวิบัติมากมายมหาศาลแล้ว โยมนั้นโชคดีมากโชคดีอย่างไร สมเด็จท่านได้ทิ้งพระคาถาไว้ให้ใช้ไม่ใช่หรือชินบัญชรเป็นเกราะเป็นกรงแก้วจะคอยปกป้องกันภัยโยมให้จิตโยมนั้นได้เข้าถึงในความหลุดพ้นได้เพราะในนั้นที่ท่านบอกไว้เป็นการสรรเสริญพระอรหันต์ไว้ทั้งแปดสิบองค์จะมารายล้อมในกายโยมนั้นให้ปลอดภัย นั้นไม่ว่าโยมจะนั่งกรรมฐานเจริญกรรมฐานก็ดีให้โยมภาวนาคาถานี้ให้ขึ้นใจ เอาเป็นอารมณ์เป็นสมาธิเป็นสมถะเป็นกรรมฐานไป เมื่อเราเกิดในยุคที่มีศาสนา ยุคที่ยังไม่ว่างเว้นศาสนา ยุคที่ยังมีมรรค มีรอยธรรมมีทางเดิน แสดงว่าเราได้อธิษฐานในภพชาติกับท่านมาเข้าใจหรือเปล่า เมื่อเราอธิษฐานในภพชาติกันมาแล้ว ได้มาเจอรอยธรรมรอยมรรคนี้แล ก็ชื่อว่าเป็นลูกหลานของตถาคต แต่ว่าเรายังโชคดีเพิ่มไปอีกคืออะไร เมื่อเราพลาดจากพระศาสนาในยุคนี้แล้ว ยังมีอีกยุคใช่หรือไม่ ก็ให้เราอธิษฐานไป ถ้าหากว่าผลของการปฏิบัติของเรานี้ยังไม่ถึงนิพพานเพียงใด ยังไม่พ้นทุกข์แห่งภัยในวัฏฏะ ก็ขอให้พบพระพุทธศาสนาสืบไป อย่าว่างเว้น จงเป็นผู้รู้ไม่ประมาท ไม่เผลอเลอในสติ ก็ขอให้กลับไปเกิดได้ทันในยุคของพระศรีอริยเมตไตร และขอให้ไปบรรลุธรรมเข้าพระนิพพานในยุคนั้น อย่างนี้เข้าใจหรือเปล่า ให้เราอธิษฐาน ตราบว่าเรานั้นยังไม่เข้าถึงพระนิพพานเพียงใด ก็ขอให้ข้าพเจ้านั้นได้พบเจอในพระพุทธศาสนาตลอดไป และได้เข้าถึงในยุคของพระศรีอาริอริยเมตไตร จนกว่าจะเข้าถึงพระนิพพาน